ก็ของมันคู่กัน
โออิชิกรีนทีแค่ได้ดื่มก็รู้สึกดีทุกทีเลย
ที่บอกว่าฝันถึงเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิด ในฝันได้บอกไหมว่าเป็นอุบัติเหตุหรือมีคนตั้งใจ
ไม่ได้บอกครับ
ผมไปดูที่เกิดเหตุมาละ ไม่มีรอยเบรก แถมขับเกิน limit ด้วย ไอ้คนร้ายอะตั้งใจเล่นหมอทัพแน่นอน รวมถึงที่โดนเจาะยางเมื่อคืนด้วย ไอ้คนร้ายคนนี้มันต้องไม่ธรรมดาแน่นอน มันเช็คมุมกล้องหมด มีแต่หมออะ
ผมทำไม
ไปจอดทำไมอะมุมอับ เป็นหมอน่าจะฉลาดนะครับ
มันห่วงรถจะตายครับ ขนาดจอดรถนะ ยังจอดเว้นที่ให้คนข้างๆเลย กลัวเปิดประตูมากระแทกอะแล้วเป็นไงอะยางแบนสมน้ำหน้า
ล้อตัวแรงซะด้วย สั่งกี่เดือนอะรอบเนี้ย
มึงสองตัวเนี่ย เพื่อนกูเปล่าวะ
ก็เพราะเป็นเพื่อนมึงเนี่ยแหละหมอทัพพวกกูสองคนซีเรียสนะ ถ้ามึงเจอถี่ขนาดเนี้ยมาอยู่คอนโดกูเหอะ
เออ คอนโดเหมาะกันใกล้โรงพยาบาลสุดละ อย่างน้อยก็ซื้อเวลาเสี่ยงตายระหว่างทางได้
ขอโทษนะครับ ถ้าสอบปากคำกันเสร็จแล้วเนี่ย ช่วยไปคุยต่อกันด้านนอกได้ไหมครับ ผมอยากพักผ่อน
ไปกินข้าวกันปะ
กูมีผ่าว่ะ โทษที
โอเค งั้นกูกลับก่อนนะ บ๊ายบายเจอกัน
เชิญครับ เหมือนมีดวงจะได้คนในเครื่องแบบนะ
เหี้ย
ยังปวดข้อมืออยู่ไหม
ไม่อะ
เดี๋ยวผมไปลดยาแก้ปวดให้
ยังปวดอยู่
นิดๆอะ
แล้วปวดหัวไหมคลื่นไส้
ไม่อะ
แล้ว เมื่อคืนหลับดีไหม
ก็ดี ผมจะออกจากโรงพยาบาลได้ยังไง
ผมว่าคุณนอนต่ออีกสักคืนก็ดีนะไข้ยังไม่ค่อยลงดีด้วย กลับบ้านไป ก็ไม่มีใครดูแลไม่ใช่เหรอ
งั้นผมออกเลยแล้วกัน พอดีดูแลตัวเองได้
แม่ครับ ช่วงนี้ผมขออนุญาตย้ายไปอยู่คอนโดการสักพักก่อนนะแม่
ทำไม
คือ เคส ICU มันค่อนข้างเยอะครับงานมันโหลดมากเลย ผมก็เลยจำเป็นต้องไปจริงๆ
แล้วรถพี่ทัพอยู่ไหน
รถผมเข้าศูนย์อยู่ครับ
แล้วรถเป็นอะไรถึงต้องเข้าศูนย์
ดาวบอกแม่ไปหมดแล้วพี่ทัพ
ดาว
เหล็กหล่นใส่ โดนรถชน รถโดนเจาะยาง พี่ทัพจะบอกแม่กี่โมง แม่ขอสั่งห้ามพี่ทัพออกจากบ้านจนกว่าจะจับคนร้ายได้
แม่ ผมต้องทำงานแม่
งานของพี่ทัพจะสำคัญกว่าแม่ไหม
มันไม่ได้สำคัญกว่า ผมเลยต้องมาบอกแม่ได้ไงว่า ผมจะย้ายไปอยู่คอนโดการก่อนน่ะ
แล้วมันมีประโยชน์อะไรฮะ พ่อเขาก็เป็นห่วง
จะเป็นห่วงทำไมล่ะ พี่ทัพก็เป็นพี่คนโต เรื่องแค่นี้ให้เขาจัดการเองก็ได้
แม่ครับ แม่ฟังผม คอนโดไอ้การมันอยู่ใกล้โรงพยาบาลมากครับ ผมสัญญา ว่าผมจะไม่ไปไหนเลย นอกจากที่ทำงานแล้วก็คอนโดมัน อีกอย่างมีไอ้ต้นที่เป็นตำรวจคอยดูแลผมอยู่ แม่ไม่ต้องเป็นห่วง
งั้นพี่ทัพต้องรายงานแม่ทุกชั่วโมงว่าอยู่ที่ไหนเข้าใจไหม
ได้ครับ
มีอะไรต้องบอกแม่เลย
ขอโทษครับแม่ ขอโทษครับ
เจ็บไหมเนี่ย
ตามสบายนะมึง เดี๋ยวมึงใช้ห้องทางนั้นนะ เป็นห้องว่างอะ
เออขอบใจเว้ย
ส่วนเรื่องรถ เอาอีกคันกูไปใช้ก่อนแล้วกัน กูว่ารถมึงกว่าจะซ่อมเสร็จอะน่าจะอีกนานเลยวะ
เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยกูนั่งแท็กซี่ได้
ไม่เป็นไรมึง เอาไปใช้เถอะ นั่งแท็กซี่ทำบากทำไมอะ ครับ มึงแน่ใจไหมว่า เรื่องที่เกิดขึ้นกับมึงทั้งหมดอะ เป็นฝีมือกสิดิต
ถ้าไม่ใช่กสิดิต กูก็ไม่รู้แล้วว่าใครวะ เพราะตั้งแต่มีเคสคุณทาราเข้ามา ทุกอย่างแม่งเกิดอะไรกับกู
เอาหน้ามึง เรื่องมันผ่านไปแล้วอะ แล้วมึงจะเอาไงต่อวะ เรื่องงานบริหารที่ลุงกูให้มึงไปช่วยอะ
ไอ้การ มึงให้กูรอดจากเรื่องนี้ก่อนเถอะ
อย่าพูดเหมือนมึงจะตายเร็วๆนี้ดิวะ มึงต้องรอดดิ ตำแหน่งรองผอ.รองอยู่นะเว้ย
พี่กูบอกว่ามึงยังไม่ควรออกจากโรงพยาบาลอะน่าจะอยู่ต่ออีกหน่อย
อยู่ต่อทำไมวะ มีเรื่องต้องจัดการตั้งเยอะแยะ อีกอย่างนะ เดี๋ยวกูก็ต้องขึ้นแม่ฮ่องสอนแล้วอะ
เออก็อย่ามาเป็นลมแถวนี้แล้วกัน กูอุ้มไม่ไหว
ไอ้ดาว โอเคปะเนี่ย
กูเป็นห่วงพี่ทัพว่ะมึง กูไม่รู้ว่าเขาจะมีเคราะห์อะไรอีกไหม แล้วตอนนี้เขาก็อยู่คอนโดเพื่อนด้วยอ่ะ กูยิ่งเป็นห่วงเขาเข้าไปใหญ่เลยว่ะมึง
ไม่ต้องห่วงหรอก พี่มึงอะมีคอทุกครั้งที่อ้าปากอยู่แล้ว มึงห่วงคนอื่นเถอะ
อันนี้ไพ่บอกหรือคุณบอกเอง
มาไงเนี่ย
กูว่าจะบอกมึงอยู่พอดีอ่ะ กูเอาของมาให้พี่ แป๊บหนึ่ง
บอกแม่ด้วยนะ ว่าไม่ต้องเป็นห่วงพี่โอเค
โทรบอกเองแล้วกันพี่ทัพ ไป อิน มึง เป็นไรปะเนี่ย
โอเค
ตัวร้อนจี่เลยมึง
ผมโอเค
ผมว่าคุณไปโรงพยาบาลหน่อยก็ดีนะ
ไม่ต้องอะ
นี่ใจคอจะไม่ให้ความร่วมมือกับใครเลยหรือไง
เกี่ยวอะไรกับคุณวะ
เฮ้ย
มึงเอาของมานี่เดี๋ยวกูเอาชุดคุยไปฝากให้ พี่ทัพพามันไปโรงพยาบาลนะรถมันจอดอยู่ข้างนอกอะ ฝากนะ
รถคุณอยู่ไหน ผมว่าช่วงนี้คุณน่าจะมีเคราะห์นะ มาโรงพยาบาลบ่อยเหลือเกิน
มีคอก็เพราะเจอคุณนี่แหละ
เดี๋ยวเคสนี้ผมขอดูแลเองนะครับ
ได้ค่ะ
ไม่มีหมอคนอื่นนะครับ
เห็นเข็มแล้วเถียงผมไม่ออกแล้วไง อย่าเก่ง
คุณหมอมือเบามากค่ะ อย่ากลัวนะคะ
เรียบร้อย ผมให้ยาลดไข้แล้วก็ยาคลายเครียดไปด้วยนะอีกสักพักคุณน่าจะง่วงหลับไปเลยก็ได้จะได้พัก
แต่ผมมีธุระ
รอให้น้ำเกลือหมดก่อนให้กลับ อย่าดื้อ ผมจะนั่งรอตรงนี้ไม่กวนโอเค40 นาที อดทนนะ
คุณหมอคะ น้ำเกลือหมดแล้วค่ะ
อยู่นิ่งๆนี่หมอ เห็นไหม
อืม
เดี๋ยวผมไปส่งคุณเอง คุณรอในรถนะเดี๋ยวผมไปแป๊บเดียว
ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวคุณเดี๋ยว
ขอมือหน่อย
ทำไม
เลือดคุณมันซึม
คนอะไรพกพลาสเตอร์ยาด้วย
ก็คนที่เป็นหมอไง ขออนุญาตนะคุณ หมอกระดูกเขาฝากผมมา ว่าให้คุณกินโปรตีนให้ถึง แผลที่ข้อมือจะได้หายไวๆ ลูกอม จะได้ไม่ต้องไปลมอีก งั้นผมกลับละ รถมารอละ
เดี๋ยว ขอบคุณนะ แต่ทีหลังอะ ไม่ต้อง
ผมขอบคุณเหมือนกันที่ช่วยผม แต่ทีหลังก็ไม่ต้อง มันเสี่ยงตายไป
จะบอกเลยว่ารัก ให้เธอได้ฟังจะกี่พันครั้ง